ต่อกันที่มูลนิธิเพื่อการศึกษาบริเวณชายแดนได้ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะคะได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆเด็กนักเรียนในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีที่จังหวัดเลยค่ะ พลตรีภูมิกัลยาณมิตรผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการเพื่อความมั่นคงกรมกิจการชายแดนทหารเป็นผู้แทนกรรมการมูลนิธิเพื่อการศึกษาบริเวณชายแดนนำคณะผู้สนับสนุนมูลนิธิพร้อมด้วยผู้แทนหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผู้แทนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ค่ะ ร่วมกันมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กๆนักเรียนในพื้นที่ตามแนวชายแดนของจังหวัดเลยเพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองยกระดับคุณภาพชีวิตและเป็นการส่งเสริมการศึกษาให้กับน้องๆเด็กๆตามที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีนะคะได้มีการมอบหมายให้หน่วยในพื้นที่ทำการสำรวจคัดเลือกเยาวชนที่เป็นผู้เรียนดีมีความประพฤติดีแต่มีฐานะยากจนรวมจำนวน 29 ทุน ทุนละ 2,000 บาทค่ะ และนอกจากนี้ยังได้มีการมอบเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องกรองน้ำระบบ RO พร้อมตู้ทำน้ำเย็นตลอดจนอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านสงาวอำเภอปากชมด้วย โดยมีพันเอกณัฐชัยปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ